แปลงนาน้ำขัง แปลงสมาร์ทฟาร์มโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลบน ซึ่งโครงการจะสาธิตเปรียบเทียบครับระหว่างการทำนาน้ำขัง ซึ่งเป็นรูปแบบเดิมของเกษตรกร กับการทำนาเปียกสลับแห้ง ซึ่งเป็นรูปแบบที่ทางโครงการอยากจะส่งเสริมขยายผลให้แก่เกษตรกร นาข้าวครับ นาข้าวแปลงนี้ เป็นนาน้ำขังอายุ 4 ย่าง 5 สัปดาห์ ดูการแตกกอครับ ดูการแตกกอ เขาจะแตกกอน้อยมากครับ ถ้าเทียบกับการทำนาเปียกสลับแห้ง ซึ่งจะนำเสนอในคลิปถัดไป การแตกกอจะไม่ดี ต้นข้าวไม่แข็งแรง ผลผลิตต่ำครับ ถ้าเทียบกับการทำนาเปียกสลับแห้ง และที่สำคัญครับ การทำนาแบบน้ำขัง นอกจากต้นข้าวจะแตกกอไม่ดี ต้นไม่แข็งแรง ผลผลิตต่ำ ยังใช้น้ำเยอะกว่าการทำนาเปียกสลับแห้ง 400-500 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ ครับใช้น้ำมาก แต่ผลผลิตน้อย และยิ่งไปกว่านั้นครับ การทำนาแบบน้ำขังแบบเดิมของเกษตรกร จะปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะก๊าซมีเทนครับสูงมากๆครับถ้าเทียบกับนาเปียกสลับแห้ง ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทางโครงการสาธิตส่งเสริม เพื่อลดการใช้น้ำลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสาเหตุของโลกร้อน